วันนี้เรามาพบกับกับคันนี้เลยค่ะ Corolla Cross เข้าใหม่อีกแล้วนะ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด warranty จากศูนย์เหลืออยู่ ผ่อนฟรีดาวน์ หมื่นสามพัน เท่านั้น ออกได้ทุกอาชีพนะคะ รถรับประกันโครงสร้างมากกว่า สองร้อย รายการ ใครสนใจหาสเปคนี้อยู่ตัวรองท็อปมีมาเสริมให้แล้วไปดูต่อในคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้พี่ๆมาอยู่กันกับอัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกแล้วค่ะมิกกี้จับรถที่น่าสนใจมาให้พี่ๆได้รับชมที่นี่ที่แรกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันกับรถ เอส ยู วี รุ่นยอดฮิตทางเลือกใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่ยุคนี้นะคะ ที่ฉลาดเลือกใช้นะคุณพี่ ตัวนี้ทำไมมันถึงขายดีมากๆเลยในมือหนึ่งนะคะ และมือสองก็น่าจะไม่แพ้กันเลยเนี่ย เดี๋ยวมิกกี้พาไปชมนะคะ แล้วก็บอกรายละเอียดตัวรถเนาะสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ทั้งประหยัดนะคะ ขับง่ายทั้งในเมืองและนอกเมืองนะ ออปชันและเทคโนโลยีมาครบครัน และยังเป็นรถอเนกประสงค์ที่จัดได้ว่ามันปรับฟังก์ชันการใช้งานได้หลายรูปแบบมากๆเลยเนี่ย ต้องไม่พ้นคันนี้เลยคุณพี่ วันนี้มิกกี้นะคะมาขอนำเสนอสำหรับตัวนี้เลยคุณพี่ Toyota Corolla Cross นะคะ ในรุ่น หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium เป็นตัวรองท็อปเลยนะคุณพี่ เปิดตัวป้ายแดงเขาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าๆนะคะ วันนี้ราคาดีเยี่ยมหายไปหลายแสนเลยนะคุณพี่ ยังได้รถคุณภาพอยู่รับประกันจากทางศูนย์ Toyota ก็ยังเหลืออยู่นะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้างเราไปดูกันเลยสำหรับคันนี้คุณพี่คะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เลท หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ ว่าคันนี้จะได้อะไรไปบ้างเนาะเริ่มจากตัวด้านหน้าเนี่ยคุณพี่กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นโทนแบบว่าแบบโฉมใหม่เลยนะ ของทางโตโยต้าเขานะคะฉายาเขาเนี่ยจะอยู่ที่ว่าเป็นรถหน้าบึ้ง แต่เอาจริงๆเนี่ยพอมองไปนานๆ มันก็มีแต่ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ของเขาเนาะไฟหน้าเขานะคะจะมีทั้งไฟตัดหมอก แล้วก็ตัวไฟโปรเจคเตอร์เลนที่ปรับให้สูงต่ำอัตโนมัติแบบ auto high beam ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี แบบเต็มระบบ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเส้นไฟ daytime นะคุณพี่เขาก็จะติดให้นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี สีตัวรถเนี่ยมากันในสีเทาอมฟ้านะคะ ซึ่งเป็นสียอดฮิตสำหรับตัวไฮบริดทั้ง Altis และก็ตัว Corolla Cross เลยนะ ถือว่าเป็นสีเฉดเฉพาะพิเศษของทางศูนย์ Toyota เองเลย ซึ่งข้อดีของเขาคืออะไรสีเนี่ยมันอยู่นานนะคะ แล้วก็เป็นรถที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแถมอีกอย่างหนึ่งอ่ะเราจะดูง่ายมันเคาะสียากนะคะ เพราะเป็นสีเฉพาะโค้ดตัวถังของทาง Toyota เองเลยนะ โค้ดสีเฉพาะเนาะมันก็ค่อนข้างจะสังเกตได้ง่ายว่ารถมันทำสีมาหรือเปล่าเคาะสีมาหรือเปล่า ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าเราเข้าศูนย์ตลอดไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว ส่วนตัวล้อแม็กของเขาเนี่ยได้เป็นล้อแม็กอลลอยห้ารูขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ เป็นลายใบพัด two-tone แบบนี้ ก็มีเฉพาะตัวเหมือนกันคุณพี่ แล้วก็รัดมาด้วยยางมิชลินนะคะ ปี สอง องพันยี่สิบสี่ เลย ทั้ง สี่ เส้นเป็นตัวยางแพมาซี่นะคุณพี่ อันนี้ก็คือผลิตในสัปดาห์ที่ สิบสอง ของปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ใช้งานกันไปได้อีกยาวๆ ไม่มีรอยแตกลายงาน ไม่มีรอยปะรอยตะปู หมุดซุ้มล้อนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดเลย สภาพอาจจะเขรอะไปนิดนึง ตรงนี้เนี่ยพอล้างทำความสะอาดสปานะ ข้างในจากแขนขาวโพลนๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะดำกริบเหมือนคุณพี่ได้รถป้ายใหม่เลย อ่า ป้ายแดงเลยนะคะ เหมือนได้รถใหม่เลยคุณพี่ ขัดสีดูดฝุ่นล้างห้องเครื่องให้ล้างช่วงล่างให้นะคะ เก็บงานเก็บ defect ให้ทุกจุดเลย ซึ่งถ้ามองจากทางด้านข้างตรงนี้คุณพี่จะเห็นกาบเส้นสันนะคะ ตัวรถด้านล่างเนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกไฟเบอร์นะ ซึ่งมันข้อดียังไง ถ้ามันไม่ใช่โครเมียม เวลาเราไปกระทบกับตรงวัตถุแข็งๆเนี่ยเขามีความยืดหยุ่นได้สูงกว่า มันก็ค่อนข้างจะแตกหักและเป็นรอยน้อยกว่านะ คุณพี่พอเห็นภาพไหมคะ ด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะเป็นพลาสติกไฟเบอร์ ซึ่งมันเปลี่ยนง่ายนะ ไม่ต้องไปทำสีรอบคันเผื่อไปเบียดไปชนกับกันชนมาอะไรอย่างเงี้ย ด้านข้างนะคะ ขึ้นตรงพื้นที่ที่มันสูงๆ หรือว่าแม้กระทั่งด้านหลังเองนะคุณพี่ที่มันเป็นแบบพลาสติกไฟเบอร์ทั้งชิ้นอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆอ่ะเอาจริงๆมิกกี้ใช้รุ่นนี้อยู่ เคยไปถอยชนกับตัวเสาเนี่ย มันยุบเข้าไปก็จริงแต่มันไม่แตกไม่เป็นรอยไม่หักนะคะ อันนี้ก็คือข้อดีของเขาเลย ตามซุ้มล้อด้วยก็จะเป็นพลาสติกไฟเบอร์นะคุณพี่ ตัวโครเมียมเนี่ยเขาก็จะมีมาให้รอบคันเลยตรงคิ้วขอบหน้าต่างนะคะพี่ๆ แล้วก็ด้านในของเขาได้เป็นสีเบาะเทอร่าลอซ่า ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะคุณพี่ ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดตำแหน่งของเขาอยู่ตรงไหน มีจุดไหนที่ต้องระวัง นี่เลย อยู่ด้านล่างนะคะ เขาจะมีเป็นตัวรูระบายความร้อนเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคุณพี่ เพราะฉะนั้นข้อควรระวังนิดเดียวของเขาเลย อย่าเอาของที่มันแบบแน่นนะคะ มาไว้ตรงนี้เพื่อเขาจะได้ระบายความร้อน เปลี่ยนถ่ายแบบความร้อนออกจากแบตเตอรี่ไฮบริดได้ดีเนาะ มันก็ทำให้รักษาตัวคุณภาพเนี่ยไปได้อีกยาวๆเลยนะคะ เรื่องระบบไฮบริดแบตเตอรี่เขามีรับประกันให้ถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด เลยนะพี่ๆ อันนี้ก็คือใช้กันไปได้อีกยาวๆเลยเนี่ย และสีเดิมโรงงานแน่นอน เพราะว่าเราดูจากตัวนี้นะคะ ตัวคีบ robot โรงงาน จะไม่เปิดมันเยอะเนาะ เดี๋ยวมันซีลยางเสื่อมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องโดยสารกันว่าออปชันตัว Hybrid Premium เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ จะมีออปชันอะไรน่าสนใจต่างจากตัวท็อปไปเนี่ย เดี๋ยวมิกกี้พาไปชม ด้านหลังของเขาเนี่ยมีเป็นตัวนี้นะคุณพี่กล้องถอยพร้อมเส้นเลน มาไปดูกันต่อนะคะ ขออภัยเมื่อกี้สายเข้านะคะพี่ๆทำให้มันตัดไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะตัวด้านท้ายของเขาว่าฝากระโปรงหน้าฝาท้ายนะคะ เดิมยังไงเราเช็คได้จากตัวเม็ดอาร์คแบบนี้ ตัวรอยครีบ robot โรงงานนะ แล้วก็ตัวเม็ดอาร์คตอนประกอบจากป้ายแดงเขาต้องมีครบทุกจุดเนาะเพื่อแสดงว่าเป็นรถเดิมป้ายแดงนะคุณพี่แล้วก็นี่เลย ฝาท้ายของเขาเป็นไฟฟ้าและเปิดได้สองฟังก์ชัน มีทั้งเปิดปิดปกติ และเปิดปิดพร้อมระบบล็อกรถ เพื่อจะได้สะดวกนะคะ เวลาถือของมันจะได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องไปกดล็อก หรือว่าไปเดินด้านหน้าล็อก กุญแจแบบไร้กระสัมผัสอีกเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ฝาท้ายมีให้เรียบร้อยแล้ว ความจุด้านหลังของเขาเนี่ยมีให้ถึง สี่ ร้อยแปดสิบเจ็ด ลิตรเลยบรรทุกของได้เยอะมากๆเลยนะพี่ๆถ้าไม่พอนะคะ เบาะหลังเนี่ยเขาแยกปรับพับได้เอนราบไปเลยนะแบบ หกสิบ สี่สิบ ด้วย ตัวนี้นะคะถอดออกได้นะเป็นวัสดุที่เขามีแถมมากับตัวรถอยู่แล้วเอาไว้บังสายตาจากภายนอกผมมีของมีค่าอยู่ท้ายรถเนาะ ส่วนฝาท้ายของเขาเนี่ยนอกจากถาดฝาท้ายนะคะพื้นด้านล่างของเขาก็จะมีในส่วนของตัวชุดเครื่องมือแม่แรงแล้วก็ตัดในเรื่องของยางอะไหล่นะเพื่อลดต้นทุนและลดน้ำหนักตัวรถไปเอาง่ายๆรถปีใหม่ๆเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วแต่เขาจะได้เสริมมาเป็นตัวปะยางฉุกเฉินนะคะแล้วก็ปั๊มลมไฟฟ้าแทนนะอันนี้ก็คือเพื่อลดน้ำหนักตัวรถแล้วก็ทำให้มันประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นถ้าวิ่งระยะไกลนะโครงสร้างเนี่ยมิกกี้เช็คให้ทุกจุดนะคะพร้อมพี่ๆช่างทีมงานมืออาชีพนะไม่ว่าจะเป็นช่างที่มีประสบการณ์เองหรือว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจรถนะคะตรวจคร่าวๆเขาจะมองหาเม็ดอาร์คและหัวน็อตว่ามีรอยขยับหรือเปล่าตรวจค่าสีนะคะว่ามีกี่ไมครอนนะคุณพี่แล้วก็ดูโครงสร้างข้างล่างด้านหน้าคันด้านหน้าเขามีตรวจให้หมดเลยออกมาเป็นใบ cer แบบไฟล์ พี ดี เอฟ ให้ได้เช็คกันแต่ถามว่าคันนี้เดิมไหมนะคะดูจากรอยน็อตรอบคันไม่มีการถอดไม่มีการขยับเลยนะคุณพี่นี่เลยโลโก้อยู่ครบนะคะอยู่ครบเลย แล้วก็นี่เลยโลโก้เนี่ยตัว Cross เขาจะมีสัญลักษณ์เป็น signature ของเขามองหาได้รอบคันเลยถ้าเป็นอะไหล่เดิมนะมีอยู่ครบรอบคันเลยนะคะพี่ๆแล้วก็ไปดูกันต่อเลขแผ่นเพกตัวถังอะไรอย่างเงี้ยมีไหมนะมีค่ะคุณพี่ครบทุกจุดเลย ในส่วนของรถเกรด A เรานะต้องวิ่งไม่เกิน สามหมื่น โลต่อปีและยังต้องมีตัว ที่มาที่ไปเช็คได้นะคะนอกจากเอกสารเนี่ยตัวรถเขาจะบ่งบอกด้วยตัวเองอยู่แล้วแหละว่ามันมีตรงไหนน่ากังวลไหมนะอย่างเลขตัวถังเนี้ยคุณพี่แคปแล้วไปเช็คได้เลยนะคะเช็คประวัติศูนย์ได้เลยด้วยตัวเองเนาะถาดมีรองให้เรียบร้อยแล้วนะคะรอบคันเลยนอกจากพรมด้านล่างนะแล้วตัวรถเนี่ยฝั่งคนขับจะเป็นแบบอัตโนมือนะส่วนข้างคนขับเนี่ยได้เป็นเบาะไฟฟ้าไปแล้วเรียบร้อยดูสภาพตัวรถและเบาะนะคะเขาใช้วัสดุอย่างดีเลยในการใช้งานนะแล้วก็เป็นวัสดุแบบเกรดพรีเมียมเลยนะคุณพี่ด้านหน้าคอนโซลตรงนี้มันจะมาเป็นแบบ soft touch นะคะตรงนี้นะจะเป็นวัสดุเดียวกันกับที่ทำตัวโซฟานะคะแล้วก็เบาะด้านข้างก็เหมือนกัน <coughs> ขออภัยค่ะด้านข้างก็เหมือนกันตรงนี้บุมาเป็น soft touch แล้วดูสภาพบานประตูไม่ช้ำเลยนะคะสภาพสมบูรณ์มากรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบรอบคันแบบนี้จัดได้ว่าเป็นรถเกรด A เลยค่ะคุณพี่เนาะใครสนใจนะจัดเต็มฟรีดาวได้นะคะผ่อนอยู่เดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทสำหรับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มีทั้ง warranty ศูนย์เหลือนะแล้วก็รับประกันระบบไฮบริดเนี่ยถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยเพราะเขาเป็นรถในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานด้านในกันนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างเนาะนอกจากโครงสร้างเนี่ยพูดเยอะไปคุณพี่อาจจะเบื่อแล้วแหละเดี๋ยวมิกกี้ส่งเป็นใบ cer ให้เลยถ้าคุณพี่สนใจคันนี้นะจองเข้ามาได้เลยเดี๋ยวมิกกี้ประสานงานให้ทั้งเรื่องจัดไฟแนนซ์นะคะดูแลรถนะแล้วก็สปารถรวมถึงตัวเจ้าหน้าที่ตรวจรถนะคะเดี๋ยวมิกกี้ประสานงานให้คุณพี่ได้รถสวยถูกใจไปใช้งานแน่นอน ในส่วนของด้านหน้าฝั่งคนขับเนี่ย นอกจากเบาะคนขับเป็นไฟฟ้าปรับได้ แปด ทิศทางนะคะ พวงมาลัยเขาก็จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction ไป ซึ่งถ้าเป็นตัวรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย สองพันยี่สิบ เขาจะมีปัญหาในเรื่องของตัวพวงมาลัยที่เป็นทั้ง Altis และ Corolla Cross นะ ถ้าดูแลไม่ดี ตากแดดนานหรือแบบเปื้อนเหงื่อนะคะ แล้วไปจับมันจะลอกง่ายเนาะ อันนี้ก็เป็น defect นะคะ จากการผลิตป้ายแดงมาเอง ในตัวนี้เนี่ยแทบจะไม่มีร่องรอยนะคะ การขีดข่วนเลย และมี Cruise Control ให้ด้วย มีเป็น Cruise Control ให้เรียบร้อยนะ ใช้เดินทางไกล สะดวกสบายมาก คุณพี่ลองคิดดูว่าต้องขับยาวๆเนี่ย แปด ชั่วโมงเนาะ สมมุติว่าไปเชียงใหม่ คุณพี่คะ ต้องขับยาวๆ แปด ชั่วโมง แล้วถ้าเป็นรถปกติทั่วไปเนี่ย มันต้องจอดพักใช่ไหม แต่คันนี้นะ คุณพี่ขับยาวๆได้ไกลๆเลย ถ้าคุณพี่ไม่เมื่อย และมันลดอาการเมื่อยล้าได้จริงๆนะ เพราะว่าตัว Cruise Control เนี่ยมันใช้งานได้จริง มิกกี้ลองไป test มาแล้วนะคะ จากเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ คุณพี่ขับยาวๆไกลๆได้สบายเลย ไปพักอีกทีเพราะว่าคนไม่ไหว ที่ลำปางก่อนจะเข้าเชียงใหม่เท่านั้นนะ Cruise Control ก็ประหยัดแรงไปได้เยอะเลย แล้วก็ถ้าในเมืองเนี่ยเขามีปรับระดับให้ด้วยคุณพี่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ปรับระดับไฟนะถ้าในเมืองเราอยากจะได้ต่ำกว่าปกติ ซึ่งมันเป็นออโต้อยู่แล้ว เราปรับระดับได้ หรือขับทางไกลในเส้นทางมืด อยากปรับให้มันสูงขึ้น ปรับได้นะคะ ไม่ต้องกลัวไฟไปแยงตาเพื่อนร่วมทาง หรือจะไม่เห็นทางชัดขนาดนั้น แล้วตัวนี้เนี่ย ไฟหน้าของเขาคู่หน้าเขาจะเป็นเทคโนโลยีแบบอ่า อะไรอะรถยุโรปเลยคุณพี่ เป็นแบบรถยุโรปเลยนะคะ ซึ่งเวลาเราขับเนี่ย ไฟจากทางฝั่งขวามันจะตกไปฝั่งซ้าย เราจะเห็นด้านข้างทางมากกว่า อันนี้ก็คือดีนะ ถือว่ารับผิดชอบกับเพื่อนร่วมทางได้ดีมากๆ แล้วก็ไฟอ่านแผนที่นะคะ มีทั้งม่านบังแดดซ้ายแล้วก็ขวาให้เรียบร้อยนะคุณพี่ ตัวรองท็อปเนี่ย ก็จะไม่มีในส่วนของซันรูฟเนาะ ก็จะดีขึ้นนะ ถ้าพี่ๆไม่ชอบเป็นแบบซันรูฟนะคะ อยากได้เป็นปกติ แล้วก็เขาก็ยังมี cruise control ให้อยู่ แอร์ยังแยกปรับซ้ายขวาให้เหมือนเดิม หน้าจอขนาดเท่ากันนะ แล้วตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้แล้ว สั่งการด้วยเสียงนะคะ ยู เอส บี นะ แล้วก็มีเบราว์เซอร์อะไรให้ใช้งานเนี่ย เยอะมากๆเลย ตัวแอร์เย็นฉ่ำ แอร์แบ็กก็รอบคัน เจ็ด ใบค่ะ เรื่องความปลอดภัยก็มีมาครบครันพอสมควรเลยนะคุณพี่ ตัวนี้แบตเตอรี่อ่อนเนี่ย ตอนนี้นะคะ เครื่องยนต์เขาปั่นพลังงานเข้าระบบไฮบริดและมันก็จะมาหน้าตาแบบนี้ ซึ่งปกติเนี่ยเขาไม่ต้องชาร์จเองเลยนะ เพราะว่าเขาจะชาร์จในตัว เขาไม่เคยปล่อยให้แบตเตอรี่เขาเหลือต่ำกว่า สอง ก้อนเลยนะคะ สอง ขีดตลอดนะ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยเนี่ย Blind Spot Monitor มีให้เปิดปิดได้นะคะ ดูจากด้านข้างนะคุณพี่ นี่เลย ถ้าเราเปิดเนี่ยไฟส้มขึ้น เอาไว้ช่วยเรื่องวัตถุเคลื่อนที่มาด้านข้างนะ แบบจุดอับสายตาอะไรเงี้ย อาร์ ซี ที เอ Rear Cross Traffic Alert มีให้นะคะ แล้วก็การตั้งค่า Setting ต่างๆ มีให้ แจ้งเตือนลมยางมีให้เรียบร้อยแล้วนะ เกียร์ออโต้ปรับโหมดการขับขี่ได้นะคะ แล้วก็มีช่องเก็บแก้วเก็บของมาพอประมาณเล็กน้อยแบบมินิมอลเนาะ ตัวนี้ค่ะคุณพี่ใครสนใจจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะมิกกี้มีส่งรถสไลด์แถมประสานงานบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะคะ โทรมาเบอร์ด้านล่างได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ ค่ะมิกกี้เพชรยนต์ค่ะ ยินดีให้บริการ เดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องการเช็คนะคะ ในส่วนสุดท้ายหัวใจหลักสำคัญของตัวเครื่องยนต์เนาะว่ามันจะสภาพเป็นยังไงคุณพี่ นี่เลยค่ะ เนี่ยฝากระโปรง แผ่นกันความร้อนกริบมากเลย สภาพสมบูรณ์ถ้าไม่ได้สนใจในเรื่องความสกปรกนะ มันค่อนข้างโอเคเลย เนี่ยตาปั๊มโลโก้โตโยต้ามีครบนะคะ หัวน็อต ยังไม่มีการขยับนะพี่ๆ ตามซอกตามหลืบไม่มีการพ่นสีมาก่อนแน่นอนเนี่ย ที่เมื่อกี้บอกโลโก้นี้หาให้ดูรอบคันได้เลยนะคะ แล้วก็คานด้านข้างหรือหัวน็อตเนี่ย มันทำสีกันไม่ได้อยู่แล้วแหละ ถ้ามีรอยไปขูดไปขีดเนาะ จุด mark คิว ซี แต้มสีมีให้อยู่พี่ๆเห็นด้านหน้าไหมคะ คานด้านหน้า มันจะเห็นชัดมากๆเลยนะ เพราะว่ามันเป็นรถที่ด้านหน้าห้องเครื่องเนี่ยกว้างมากๆเลยเนาะ นี่เลยค่ะ สภาพสมบูรณ์แบบนะ เครื่องยนต์เบนซินไฟฟ้านะคะ ประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบสี่ กิโลลิตรเลย ขับสนุกแล้วก็นุ่ม ช่วงล่างไม่แข็งกระด้างนะคะ เข้าโค้งเกาะตัวได้ดีกับแพลตฟอร์ม พี เอ็น จี เอ เนาะ คันนี้เนี่ยสมบูรณ์แบบมากๆ ถ้าพี่ๆหารถครอบครัว ขนาดกำลังดี วิ่งในเมืองได้ง่าย คล่องตัวไม่ใหญ่จนเกินไป วิ่งต่างจังหวัดได้ไม่มีปัญหาเครื่องร้อนแรงดันความดันขึ้นนะ จัดคันนี้ได้เลยค่ะ ทั้งประหยัดน้ำมันครบคัน แล้วก็อเนกประสงค์สุดๆไปเลยเนาะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะ คุณพี่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ ครั้งหน้ามิกกี้จะเอาคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้มิกกี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ